บางทีเจก็รู้สึกท้อนะทุกคน ตอนนี้คนในแก๊งก็มีอาวุธกันหมดแล้ว เจก็ถามว่ามีอาวุธไหมก็มีแหละ แต่มันก็คือบวกสี่อ่ะสี่สิบห้าสิบทีแล้วอ่ะ เงินที่หายไปมันไม่เหลืออะไรเลยอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เรามีแก๊งแล้ว เรามีบ้านแล้ว แต่เจไม่มีอาวุธดีๆใช้กับเขาบ้างเลยอ่ะ เราจะต้องวอบ้านอีก แล้วเจจะเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะ เฮ้ย
เป็นอะไรครับเนี่ย
เปล่า
เปล่าอะไรเป็นอะไร
เจงอ่ะ เจไม่อยากวอบ้าน
ทำไมอ่ะ
คือทุกคนมีอาวุธใช้กันแบบคนละชิ้นสองชิ้น บางคนมีสามแล้วอย่างเงี้ย แต่ให้พูดตรงๆเจไม้บวกสี่อ่ะ เจไม่รู้ว่าเจจะไปสู้ใครเขาได้อ่ะ เหมือนไปแล้วมันก็ต้องเป็นตัวถ่วงคนอื่น ไม้บวกสี่มันตีขี้ใครมันยากมากๆอยู่แล้วอ่ะ เจก็เลยรู้สึกว่าวอบ้านรอบนี้เจไม่อยากไปเลยครับ
จะบอกว่าไม่ต้องเครียดหรอกครับ แต่เดี๋ยวมันก็วอลบ้านแล้วอะยังไงทุกคนก็ช่วยกันขึ้นของอยู่ดีอะครับ ถ้าเราเครียดไปมันก็ไม่ได้อะไรหรือเปล่า
ก็ให้คนมีอาวุธไปเล่นก็ได้
ไม่หรอกเจ๊คือคนสำคัญคนหนึ่งนะครับ ไปเร็วๆวอลบ้านแล้ว ไปลองสู้มันดูไอ้บวกสี่มันก็แรงเหมือนกัน
เอาว่าทุกคน ลองดู สู้ก็สู้ บวกสี่ก็บวกสี่วะจุบิทุกคนตอนนี้กิจกรรมวอลบ้านได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ให้ตายเถอะ แล้วคนอย่างเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยมันเริ่มกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเจมาแล้ว
พี่เจขึ้นมาพี่เจเราไปเฉิดดีกว่า
คันไหนอ่ะ
คันสิคันไอเจียวพี่อ่ะพี่จะไปไหมเราจะเอาไอเจียวไปเจิด
แล้วบอสอะบอสไปกับใคร
เจเจไปด้วยกันเปล่า
เออเนี่ยไปไปพี่ไปกับบอสก็ได้เดี๋ยวเอาพีพีเดี๋ยวเอาพีพีผมก็ได้
พีพีไปไปด้วยตะโก้
หาหา
ได้
เขาบังรถเราอยู่อ่ะเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะเฮ้ย
ผมว่าเรา
เข็มขัดนะ
เขามีของซ้อมปะ
เขาลงสองคนเขาลงสองคนที่เก็บรถ
พฤษภาพฤษภาพฤษภา
ครับพฤษภาครับพฤษภาครับพฤษภาครับ เออ เอาเลยชนมันโอ้โห
พี่พี่พี่
ไม่ไม่ไปหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยพี่หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยจอดตรงนี้จอดตรงนี้พี่จอดตรงนี้จอดตรงนี้เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
โบ๊ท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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไป
โอ้โห
ไปที่เพื่อนสวย
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เกิดแล้วมั้งน่ะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกันเองเดี๋ยวโดนกันเองใจเย็น
อยู่มึงสั่งไฟเลยมึงกันมึงไม่ได้ไปล่ามึงกันดิมึงเล่นทำไมทำไม
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเซตไปเซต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 ด่วนเซตด่วน
ซ้ายด้วย
เซตหน่อยเซตหน่อย
เซตด่วนเซตด่วนเข้ามาแล้วเซตด่วน
เราเลยข้างบนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องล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 งเยอะไม่ต้องลง
อยู่ด้านบนอย่างเดียวอยู่ด้านบนอย่างเดียวอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
แคสเหรอ
ให้ไม้เขาเล่นไปให้ไม้เล่นไป
มึงฟังไอที
แบ่งเล่นซ้ายขวาเหมือนเดิมนะเว้ยใจเย็นไม่ต้องลงข้างล่างเพราะเราได้เนินได้เปรียบกว่า
ไอ้รู้
เฮ้ยโทษผมพี่
อุ้ยอย่านัวกัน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 
พูดกูได้ป่ะพูดกูได้ป่ะพูดกูได้ป่ะ
ตาย
ตายตาย
สวยพี่ดีสวย
ใจเย็นใจเย็นสวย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 มิ่งมิ่งมิ่ง
เอาพี่เยี่ยวพี่เยี่ยวพี่พี่เยี่ยวเกิดแล้วพี่เยี่ยว
พี่เกิดแล้วไอ้เหี้ยพี่ลงไปเล่นแล้วพี่ลืมไป
ไม่มึงมึงไปไหนมาไอ้เหี้ยมึงไปไหนมา
ไม่เมื่อกี้เขาโดนรถชน
สิ
เมื่อกี้เขาโดนรถชนเขาโดนรถชนเขาโดนรถชน
จะโมโหอย่างเดียวเลยสัตว์
กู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 ไปปิดกับนิกมานะเว้ย
จะไปไหนกันน่ะ
ระวัง
ไปซื้อยาวอบ้านแป๊บนึง
ไม่รู้
โอเคโอเคโอเค
เขามาพี่ทีพี่พี่เขามา
ขอไปนัวหน่อยละกัน
เพื่อนเราเยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบไปซื้อยาก่อน
ว้าวว้าวมียาวอบ้านด้วยพี่ตื่นเต้นมากใช้ทำอะไรอ่ะ
ตะกี้พี่โหดไหมครับตะกี้พี่โหดไหมพี่ปาดต่อหน้ารถคันสีม่วงม่วง
ทำ
ใครนั่งอยู่ใน
ปาดปาดปาดมั่วๆปาดมั่ว
อันไหนมันคือไหนอ๋อยาชุบเหรอ
มันจะมีมันจะมียาชุบกับยาปั๊มอ่ะ
ป้าป้าป้าไปบ้านเสาร์อาทิตย์เลยครับไปบ้านเสาร์อาทิตย์
ตอนนี้ไปบ้านสับแซดเลยนะ
ครับผมใช่บอสบอกไปบ้านเสาร์อาทิตย์เลย
A few moments later.
โอ้โหเพื่อนเล่นไม่รอ
เบอร์ครับเบอร์ครับ
ประตูไม่มีระเบิด ประตูไม่มีระเบิด
ใครชุบแจ้งใครชุบแจ้งด้วยใครชุบแจ้งด้วย
ข้าวแฟนชุบอยู่แคนเซิลเลยแฟนเกิดแล้วแฟนเกิด
ใครถือระเบิดไปวาง
ไม่ได้ปะวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชุบแล้ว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 
บอสชุบบอสชุบบอส
เขาไม่มีธงไม่มีธง
เขาไม่มีธงเขาไม่มีธง
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะมาทำไมนี่
ไม่มีธงเขาไม่มีธง
เฮ้ยมี
เออไปตาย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 
เอาปะเอาปะ
คาเลยคาเลยครับคาเลยคาเลยคาเลย
มีวิธี
เราจะไปเล่นซิกซิกกันมา
ซิกซิกนะครับซิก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 ดักแชทก็ได้ดักแชทดักแชทเพื่อนก็ได้คนไม่อยู่
รอรอเบิกรอยครบก่อนเบิกรอยครบ
พิมพ์ดักแชทไปหน่อยพิมพ์ดักแชทไปหน่อยไปบ้านซิกซิกพิมพ์ดักแชทหน่อย
ผมต้องเปลี่ยนรถไหมเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนไปคันนั้น
เฮ้ยแต่นานนะพี่นานนะเมื่อกี้ผมขับไปแล้ว
นานจริงนานจริง
นานโคตรนานเลย
เพื่อนเรา reset เสร็จยัง
ไปขับนำไปก่อนขับนำไปก่อนขับนำไปก่อน
พี่เก็บรถเลยเก็บรถเลยเขาเอารถขึ้นบ้านไม่ได้เขารถขึ้นปุ๊บ
ไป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 
พี่ชุบอ่ะชุบหน่อยดิ
ลองเลยลองเลย
เออบอสเอาบอสเอา
โอ้โหเออาร์กู
สวยก็สวย
บอสเอาบอสบอสเอาโอ้ยตัวโคตรวาร์ปเลยโอ้โหโอ้โหไม้ล้วนไม้ล้วนแล้วแล้วจุดนี้ไม้ล้วนเอาต่อยเอาต่อยเอาต่อยไป
ตีไปเลยพี่ตีไปเลยไอ้เจตีไปเลย
ตีไม่โดนเลยไอเจตีไม่เจเจตีไม่โดนเลยเจตีไม่โดน อ้า โอ้โหเข้าไม้พอดีเป๊ะ
ขอญาตเลยขอญาตเลย
น้องพี่ น้องเจ
สวัสดีค่ะพี่กระถินอ่า โอ้หนูตายได้ไงอ่ะหนูตายวาบอ่ะ
อุ้ย
หนูตายแบบมั่วดูโคตรนัวโคตรนัวโคตรมันโคตรนัว
ยกเลิกได้เหรอ
เอาเรา
แล้วก็แทงแทง
เลย
แทงแทง
หมดเลยเนี่ย
แทงวิธีแทง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้ยกเลิกไม่ได้
ได้ได้ทำได้ไม่ใช่หรอมึงไปยกหลายรอบก่อนนะ
เหลืออยู่
เจครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวชื่อเจเจ
ใครอ่ะ พี่หวังเหรอ
ชื่อเจเจครับ
ฮะ ใช่เหรอ หนูก็ชื่อเจเจ ชื่อเหมือนกันเลย
ได้หรอ
เขาบอกว่าคนที่ชื่อเจเจคือคนหน้าตาดี
ชื่อพีพีเหมือนกัน
พีพีไม่อยู่ครับพีพีออกไปไหนไม่รู้ เจ็บไหมขอโทษนะ
เจ็บครับเปล่าเลย
เพียง
สมหวังสมหวังนี่สมหวังนี่สมหวัง
พี่สมหวัง
สมหวังไม่รับโทรศัพท์เลย
ขอบคุณนะคะเจอกันครับห้าวิสี่สามสองหนึ่ง
ขอบคุณครับ
บิว
สวัสดีครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
โอเคจะบอกว่าวันนี้ทุกคนเก่งมากนะทำดีมากแล้วถือว่าเราได้อยู่ไฟเราเรามากี่คนนะสามสิบคนใช่ไหม ถ้าเรามามากกว่านี้เราอาจจะมีสิทธิ์จะบอกว่าใครจะมองว่าไอไอทีเป็นจุดเด่นพี่มองว่าไม่ใช่ไอทีคือคนที่เสียของเยอะที่สุด เพราะมันยื้อไฟให้เพื่อนนานที่สุด หน้าที่ของทุกคนใครรู้ว่าตัวเองพลาดอะไรพยายามพัฒนาพยายามอย่าแย่งกันเล่นพี่เห็นนะบูทดูทแบบแทงกันเองหลายคนเลย พยายามอย่าบูทเล่นแทงสั้นง่ายๆพอเล่นกันง่ายๆพยายามเล่นกันง่ายๆวันนี้ทำดีแล้วแล้วก็เรื่องชุบว่าสำคัญมากเลย เข้าใจบ่
ครับครับ
ครับ
ทำเต็มที่แล้ว
ครับครับ
จะบอกว่ามึงว่ามึงว่าวันนี้มันไหม
มัน
กูว่ากูว่ามัน
มัน ผมว่าสูสี
กว่าเมื่อวาน
สูสีสูสีกว่านะผมว่า
เขาไม่ชุบว่าเราได้เลยนะพี่
จะบอกว่าทุกคนอ่ะหน่วงหมดไอ้กล้วยอ่ะเป็นไง
ก้าวจะระเบิดอะพี่เค้ก
พี่เป็นไง
ผมเป็นคนทุกทุกคนยืนนิ่งเหรอ
ผมเรียกไฟทีมด้วยผมตะโกนด้วย
ใช่หรอ
ไม่
ไปตามไอ้กล้วยก่อนดิไปตามไอ้กล้วยหน่อย
โทรหาดิโทรหา
โทรไปแล้วมันตัดสาย
มันทุบในวงแล้วมัน
รถอยู่นะ
ใช่ใช่ตัวตัวมันแบบวงมันบีบ
เฮ้ยข้างหลังมึงถอยไปหาไอ้กล้วยดิตามหาไอ้กล้วยในบ้านนี่เราทำดีแล้ววันนี้เราคิดเราคิดในแง่ดีเว้ยเรามากันแค่นี้เองเมื่อวานคนยังเยอะกว่านี้เลย วันนี้เรามาไม่ถึงสามสิบคนด้วยนะ แล้วเราเล่นได้ขนาดเนี้ยมันมันก็ถือว่าสุดยอดแล้วในในฐานะที่พี่พูดพี่ก็พูดเพื่อให้แก้ไขแค่นั้นเองมันไม่ได้ คือมันไม่ได้อยากให้เอาเก็บไปคิดนะแต่อยากให้เอาเก็บไปคิดตรงนี้ว่าเออเราอยากพัฒนาให้มันเก่งขึ้นแค่นั้นเองที่พูดไปอ่ะเพื่ออยากให้พัฒนามันจะได้ออกมาดีบางทีมันอาจจะเป็นวัน bad day ของเราไงพี่พี่พูดตรงนั้นนี่ว่าเฮ้ยวันนี้มันอาจจะเป็นวัน bad day ของเองเว้ยเองบอกว่าเองจะไม่มา airdrop อีกได้ไหมมัน lag มากเลยพี่บอกว่าเอ้ยมัน lag ทุกคนแต่พี่มองว่าหนึ่งคนอ่ะมันมีค่ามากเว้ยพี่ไม่พี่ไม่เคยมองใครว่ามันไม่มีประโยชน์หรือไม่มีค่าอะไรเลยเว้ยมันเปล่าแม่งก็มีค่าเว้ยหนึ่งคนอ่ะสามารถพลิกเกมให้ให้เพื่อนได้เว้ยแต่แค่ว่ามันเป็นวัน bad day เองเราก็ฝึกให้มันเป็นวัน good day ของเราแค่นั้นเอง ซึ่งพี่ไม่ได้ต่อว่าหรืออะไรนะพี่บอกทุกคนทำดีแล้วทำดีแล้วทำเต็มที่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ก็มาพูดที่บ้านต่อนะพี่ว่าคนเราอ่ะมันมาแค่ไม่ถึงสามสิบคนได้ซ้ำแล้วเราเล่นได้กันขนาดนั้นอ่ะเราโอ้โหเราโดนกี่แก๊งชนอ่ะตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเราเล่นดีแล้วเราเราทำได้ขนาดนั้นนะถือว่าสุดยอดแล้ว ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ชนะแต่อย่างน้อยในไฟอ่ะก็ลองคิดว่าเฮ้ยเราก็ได้สู้ได้เต็มที่นะเว้ยทุกคนไม่ได้ถอยออกมานะเว้ย
ไอ้แบดเจ
อ่ะคันนั้นไม่ต้อง
แปลว่าอะไร
รู้สึกผิด
สิบเอ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สิบเอ็ด
ไม่ถึงเกิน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 
สิบเอ็ด
ก็ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้ว เรื่องทุกอย่างก็คลี่คลาย ก็ใครจะไปซ้อมก็ไปซ้อม
ใครไปฟาร์ม
ใครซ้อมซ้อมใครใครฟาร์มฟาร์ม
แล้วก็ อ่ะงั้นอีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะฝากเรื่องนี้ส่งถึงต่อทุกคนด้วยกันนะครับ ช่วยส่ง เกรดชุดที่สี่ด้วยนะครับ แล้วก็
ใครใครเรียน
ฟาร์มต่อส่งเงินอีกสามแสนนะครับ
ใครใครฟาร์ม
วันนี้ไปตีไปตีก่อนสักทีไหม ไปตีก่อนสักทีไหม
ไปดิไปดิพาเจไปดิ
ไปใครใครจะซ้อมก็ใครใครซ้อมซ้อม